พระอริยสงฆ์พระสมมุติสงฆ์ทุกๆพระองค์ ในวันนี้นับชื่อว่าเป็นวันดีวันมงคลอย่างยิ่งที่เราท่านทั้งหลายได้มาสร้างมหากุศล สร้างบารมีธรรมอุทิศมหากุศลส่วนบุญอันกว้างใหญ่ไพศาลหาประมาณไม่ได้ น้อมจิตน้อมเกล้าถวายอุทิศ แด่ดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์แห่งองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระราชชนนีพระแห่งชาติคือองค์สมเด็จพระนางเจ้า พระสิริกิติ์พระราชชนนีพันปีหลวงเป็นแม่ที่พิมพ์ที่ดีที่สุดของประเทศไทยท่านทรงทำประโยชน์อเนกอนันต์หาที่สุดไม่ได้เหมือนอย่างกับเสด็จพ่อร.9ก็เหมือนกัน มีเขื่อนภูมิพลมีเขื่อนน้ำสิริกิติ์ มีน้ำกินมีน้ำอยู่น้ำใช้ทุกอย่างแล้วก็โครงการหลวงมีตั้งหลายพันโครงการเพื่อความสุขความสบายของประเทศชาติบ้านเมืองของลูกของหลานประชาชนชาวไทยเราได้มีความสุขความเจริญได้อยู่ดีกินดีมีสุขเพราะพึ่งอาศัยอยู่ต้มและอยู่ต้ม อยู่ต้น พระบรมบารมี ได้อยู่ใต้ร่มเงาพระองค์ทั้งสองท่านที่สร้างไว้สืบทอดจนมาถึงหลวงพ่อเสด็จพ่อร.10องค์ปัจจุบันแล้วก็สืบทอดไปเรื่อยๆประเทศไทยจะมีกษัตริย์สืบกันเรื่อยๆไป108องค์นับไม่ถ้วนสืบไปฉะนั้นเราและท่านทั้งหลายเป็นลูกกตัญญู เป็นประชาชนที่ดีของประเทศชาติบ้านเมือง แล้วก็ได้ทำความดีทุกสิ่งทุกอย่างน้อมถวายแด่สถาบันทั้งสามสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นที่พึ่งของประชาชนชาวไทยมาตลอด นานกาลนานจนถึงปัจจุบันฉะนั้นเราท่านทั้งหลายจงเกิดธรรมสังเวชที่พระองค์ท่านทรงเสด็จ สวรรคตไปเร็วไปหน่อยอายุของพระองค์ท่าน อายุพระชันษาท่านเพียง93พรรษาเองก็เสด็จดับขันธธรรมเสด็จสวรรคตแล้วก็เสด็จพ่อร.9เสด็จไปแล้วสวรรคต9ปี9เดือนกับ9วันพอดี อันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกที่ว่าเหมือนกับพระองค์ทั้งสองท่านมารับกันไปสู่สวรรค์ชั้นพรหมชั้นนิพพานที่ดีได้พ้นจากทุกข์เวทนาทางกาย ได้ทรมานได้เสวยวิบากกรรมได้ทรงประชวรมานานหลายปีแล้วก็เพิ่งจะเสด็จสวรรคตวันที่24ที่เดือนที่แล้ว ที่ผ่านมาบัดนี้เราท่านทั้งหลายได้ทำความดีได้ตอบบุญคุณประเทศชาติบ้านเมืองได้ตอบบุญคุณพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์ มีเป็นลูกกตัญญูลูกที่ดีเป็นประชาชนพลเมืองที่ดีของประเทศไทยให้มีความรักสามัคคีกันให้มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา มีกายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมเมตตาและสร้างบุญญาบารมีให้แก่กล้าบำเพ็ญบุญให้ทานรักษาศีลเมตตาภาวนาแล้วก็มีความรักสามัคคีกันเป็นน้ำไปตลอดนานแสนนานแล้วเนาะขอน้อมจิตน้อมเกล้าถวายพระพรชัยมงคลในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระราชินี บรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ทรงพระเจริญทรงพระเจริญยิ่งยืนนานพระเกษมสำราญทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเป็นร่มโพล่มไทรของประชาชนชาวไทยไปตลอดกาลนานเท่านานตราบต่อเท่าเข้าสู่พระนิพพานเอวังก็ไม่ได้มีด้วยประการนะสันนี้แล สา
สาธุ
ธุ
สาธุสาธุ
สา ธุสาธุ
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนติระโสยะถา
ตวันตรายโย เท โคตาปัจจายโนจัตตารโอสทังภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคัน พระเทวตาสัพพธัมมานุภาเวน เทภวันตุเตภวตุสัพพ